โอเคครับวันนี้คุณก็มาอยู่กับพวกเรากระจอกอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในรายการกระจอกบอกเล่าครับผมวันนี้นะครับผมกับคิงเนี่ยจะพาทุกคนนะครับผมมารู้จักกับคุณย่าวอนนะครับที่ทำการฟาดยานะครับผม
โอเคครับวันนี้ก็พบ กระจอก ผมก็จะพามาแนะนำของรองเท้านะครับ เป็นรองเท้าหนังที่ทำมาครับ หลายปีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับแบบใกล้จะเลิกทำแล้วครับ
เพราะว่ามันด้วยพิษเศรษฐกิจนะเนาะ
ใช่ครับเศรษฐกิจช่วงโควิดไปด้วยครับ
ใช่ครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวช่วงแรกนะครับเราไปดูก่อนครับว่าการฟาดยาของย่าวอนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมช่วยเหลือติ๊กๆได้มากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านของคุณย่าวอนแล้วนะครับผมตอนนี้ผมกับคิงเนี่ยก็จะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูว่ากรรมวิธีการทำยาของคุณย่าวอนเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ตอนฟาดยาจริงๆเนี่ยเป็นยังไงพร้อมกับความเป็นมาของคุณย่านะครับว่าทำไมถึงมาทำอาชีพนี้นะครับผม ตอนนี้เราถึงแล้วเดี๋ยวเขาไปหาคุณย่ากันเลยดีกว่าครับผมไป
คุณย่าชื่อถาวรชาวข้าวไร่ อายุ 75 ปี
ครับ คุณย่ามาทำการฟาดยาได้ยังไงเหรอครับ
ก็ ย่าเห็นเด็กที่บ้านนี้ กวาดไม่ลงไปหาคนอื่นกวาดกวาดไม่ลงก็เลย ย่าก็เลยมาลองกวาด เอามาลองมาทำกวาดเองซื้อยามาทดลองกวาดเอง พอกวาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนเขาก็รู้ ว่า ว่าคุณย่ากวาด กยาเด็กก็เขาก็พาลูกหลานมากวาดกัน
ครับ อันนี้คุณย่าทำมากี่ปีแล้วครับ
คุณย่าทำมาเขาก็เป็น พวกนี้เล็กๆนึกว่าจะ20 ปีแล้ว
อืมครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ทำเนี่ยคุณย่าใช้อะไรบ้างครับในการทำ
ก็ได้ทำมี ยาบด ยาซาง
ครับ
แล้วก็ มีมะนาวแก้มมี ไม่มีมะนาวก็ใช้กับมะกรูดเกลือนิดนึง
ครับ ครับ
อ่า
แล้วที่คุณย่าทำเนี่ยคุณย่าได้เก็บเงินเด็กๆไหมครับ
ก็ แล้วแต่เขาก็หา ยาไม่ได้เก็บเขาเข้าเลยอ่ะ
อืมก็แล้วแต่ว่าคนที่เขามาฝากจะให้เงินหรือเปล่า
เออนั่นที่คนเขามากวาดเขาก็ ให้ก็ให้มั่ง บางคนก็เขา ไม่ได้ให้
อืม
ก็แล้วก็สงสารเด็กก็ไม่ได้เก็บอะไรเขาหรอก
ครับครับ
แล้วคุณย่าที่ได้เงินเขาอ่ะ คุณย่าก็ไปซื้อของใส่บาตร
อืม
ไม่ได้เอามาเป็น
ถือว่าทำเป็นทำบุญ
ใช่
เดี๋ยวผมอยากให้คุณย่าลองทำยาแล้วก็ลองฝาดยาให้พวกผมดูจริงๆได้ไหมครับ
ได้
โดยเริ่มแรกนะครับ คุณย่าเนี่ยก็จะใส่ยานะครับเขาเรียกว่ายาเม็ดดำและยาเม็ดขาวนะครับ ใส่ลงไปในถ้วยที่จะใช้บดนะครับ นี่คือรูปหน้าตาของยานะครับ คุณย่าเนี่ยจะใส่เม็ดดำไป3เม็ดนะครับ แล้วก็เม็ดขาว2เม็ดครับ เม็ดขาวคือเม็ดสีชมพูนั่นนะครับ และเมื่อใส่ไปแล้วเนี่ยคุณย่าก็จะทำการบดนะครับ ให้ละเอียดเลยนี่ตามรูปเลยครับเราจะเริ่มบดนะครับ
เนี่ยบดให้ละเอียดเลย
ให้ยาทั้งหมดเนี่ยละเอียดแล้วก็คนให้เข้ากัน
เริ่มนู่จะบดเลยให้ย่าบด
ลองดูก็ได้ครับย่า
นะครับ ตอนนี้ก็คุณย่าก็อยากให้ผมลองทำดู ผมก็จะลองบดให้เพื่อนๆดูนะครับ
ไม่เป็นไรครับ เข้ามือแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยบดยาให้ละเอียดเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับ
ก็อันนี้ก็จะหมดแล้ว
ต้องอาศัยความชำนาญอยู่พอสมควรเลยครับในการบด
แต่อันนี้ยาครับย่า
และเมื่อบดไปได้สักพักแล้วคุณย่าก็จะใส่เกลือนะครับ เพื่อให้ยาเนี่ยมันไม่ได้ขมจนเกินไปนะครับทำให้เด็ก
ได้ไหมนี่ยิบนิ้วเวลานั้นก็อย่างเงี้ย
ครับก็แค่ปลายจิบนิดนึง
สามารถ ที่จะทานมันเข้าไปได้นะครับ
ใช่
ปลายจิบนิดนึง
ไม่ต้องไปเอาโยมา
และเมื่อคุณย่าใส่เกลือแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการใส่มะนาวลงไป
โยเข้า
แล้วไปย่าก็จะใส่มะนาวใช่ไหมครับ
เล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ มันก็จะเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวเค็มนะครับ
นิด
เด็กก็จะสามารถทานได้ง่ายครับ
ละเอียดกว่านี้เหรอครับ
ละเอียด
ได้ไหมครับย่าประมาณนี้
อันนี้ก็คือผมเนี่ยบดแล้วมันก็ยังไม่ได้เข้าที่มากนะครับ คุณย่าก็เลยอ่ะเดี๋ยวทำเองดีกว่า
ข้อนี้มันมีไอ้นั้นขึ้นไอ้นั้นเลย
นี่ครับ ความชำนาญของคุณย่าเนี่ยก็
ไม่รู้
โอ้เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆครับ
หาไม่เจอ
สมกับที่ทำมาเป็น 20 ปีเลยนะ เนี่ยคุณย่าก็ใส่มะนาวไปนิดนึงครับ
ก็
แล้วก็คนๆให้เข้ากันครับ ครับ เมื่อคุณย่าทำยาเสร็จแล้วเนี่ย
ยาก็มีไหม
คุณย่าก็จะป้ายขึ้นมาไว้ที่นิ้วนะครับ
ก็
เพื่อเตรียมที่จะล้วงคอให้เรานะครับ
มี เรามาก็ให้ดู
แล้วก็ล้วงก็จะต้องท่อง
ยาก็ให้กวาดยาให้
คาถานะครับเพื่อ
กวาดให้ลง
เป็นสิริมงคลในการทำนะครับ ครับ แล้วก็ทำการเป่านะครับ แล้วก็จะล้วงเข้าไปนะครับ ตอนที่ล้วงเนี่ยเราก็จะต้องแหงนคอขึ้นนิดนึงครับ อ้าปากแล้วก็แลบลิ้นออกมาให้สุดนะครับ คุณย่าก็ทำการล้วงเข้าไปในคอนะครับ
โอ้โห
เพื่อทำการขับเสลดแล้วก็ให้ยาเนี่ยลงไปในคอได้ง่ายนะครับ ไม่ติดอยู่ที่คอนะครับ
กลืนเข้าไปอย่าอ้วก
ก็อ้วกลงมาได้ใครจะอ้วกก็อ้วกได้ให้กระเด็นมันออก ได้ไหม พอได้ไหม รสชาติเป็นยังไงลูก
เปรี้ยวๆเค็มครับย่า
นั่นแหละถูกต้อง
น้ำตาไหลเลย
ถูก ถูกคอ ลิ้นซากลิ้นซาก
ไป เสียงนี้พลิ้วเลยอะเราก็ไปร้องเพลง
ความรู้สึกเป็นไง
มันก็จะ มันมีอะไรติดคอตอนนั้น มันยามอยู่ในคอ
ไม่ต้มนู่นอยู่ในโถ
ใช่แล้วมันก็ มันน้ำตาจะไหลอ่ะ
ต้ม
ต่อไปนะครับ ก็จะลองสาธิตอีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ แบงค์นะครับเพื่อนในกลุ่มของเรานั่นเอง
อะไรไม่ดู
นะครับ แบงค์ก็จะ โดนล้วงแบบนี้ครับคุณย่าก็จะพยายามล้วงเข้าไปให้ลึกที่สุดนะครับ เพื่อให้ยาเนี่ยมันผ่านคอลงไปครับ แล้วคุณย่าเนี่ยก็จะพยายามเอาเสลดออกมาให้เรานะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยหายไข้ได้ไวขึ้นครับ นะครับคุณย่าก็จะ เป่าเพื่อเรียกสิริมงคลให้กับแบงค์อีกครั้งนะครับผม
สบายตัว
เป็นไงบ้าง
ชิว
<laughs>
สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็จะมาอยู่ช่วงที่2แล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ที่บ้านลุงทวีโชคแล้วนะครับ กับการทำรองเท้านะครับ
วันนี้ก็จะมาให้ทุกคนนะครับได้ดูการทำรองเท้าหนังนะครับ ว่ามีกรรมวิธีการทำยังไงนะครับ ความเป็นมายังไงนะ ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม
ก็ ให้ลุงอธิบายแล้วก็ให้ลุงเขา ทำให้ดูนะครับ
ครับไปดูกันเลย
ทวีโชคสอดสุขอายุ58 ปี
ความเป็นมาทำไมลุงถึงมาทำอาชีพนี้ได้ครับ แล้วก็ทำมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อไป ลองไปกรุงเทพไปฝึกงานดู ก็เลยชอบก็เลยทำมา30 กว่าปีแล้ว
ครับ แล้วเดี๋ยวให้คุณลุงทำให้ดูได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวทำให้ดู
ไป
นี่นะครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการทำนะครับ ว่าจะต้องใช้พื้นบนพื้นล่างหนังแล้วก็หนังหน้านะครับ นี่ครับ ภรรยาของคุณลุงโชคนั้นแนะนำกันแบบนี้เลย เริ่มมานะครับ เราก็จะเอาพื้นล่างเนี่ยมาทากาวก่อนครับ เมื่อทากาวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแปะฟองน้ำลงไปนะครับ แต่เราต้องระวังนะครับ ตรงที่เราแปะฟองน้ำเนี่ยเราจะต้องให้มีกาวให้น้อยที่สุดนะครับ
ถ่ายไม่ได้ โดนกาวแล้วฟองน้ำมันยุบไง
และเมื่อเราแปะฟองน้ำเสร็จแล้วนะครับ คุณลุงก็จะทำการ วัดหนังหน้าครับ เพื่อตัด โดยหนังหน้าเนี่ยเราจะมี3ความยาวนะครับ นั่นก็คือ เส้นที่ยาวที่สุดนะครับ เส้นที่ยาวระดับกลาง แล้วก็เส้นที่สั้นมากๆนะครับ โดยทั้ง3เส้นเนี่ยจะตัดอย่างละ2เส้นนะครับ
เนี่ยนี่ข้าง
ก็จะได้1คู่พอดีครับ
อีกคู่หนึ่ง
อันนี้เราเป็นการทำรองเท้าแตะนะครับ มันจะมีทั้งส้นสูงหรือรองเท้าหนังแบบอื่นที่คุณลุงรับทำด้วยนะครับ แต่วันนี้สาธิตเป็นรองเท้าแตะครับ ต่อไปนะครับ คุณลุงก็จะมาทำการ แปะ กับหนังนะครับ ก่อนแปะเนี่ยเราต้องรอให้กาวแห้งสนิทเลยนะครับ เราสามารถทิ้งข้ามคืนได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ เพราะว่าถ้ากาวมันไม่แห้งเนี่ยมันจะแปะไม่ติดครับ ต้องรอให้กาวแห้งเลย เป็นแบบเฉพาะของกาวตัวนี้นะครับ คุณลุงก็ทำการตัดออกมาเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ก่อนนะครับ เมื่อได้แผ่นใหญ่ๆแบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณลุงก็จะมาเล็มให้มันเป็นเข้ารูปนะครับ นี่ แล้วคุณลุงก็จะทำการทุบนิดนึงครับ เพื่อให้ มันออกมาเป็นรูป เพื่อที่พร้อมจะบีบหนังเนี่ยข้างๆเข้าไปข้างใต้นะครับ เพื่อจะได้ขึ้นรูปเป็นรองเท้าต่อไปครับ ดูความชำนาญของคุณลุงครับ อยากจะบอกเลยว่าผมลองทำดูแล้วนะครับ แต่ละขั้นตอนเนี่ยยากมากๆเลยครับ แต่คุณลุงเนี่ยทำเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆไปเลยครับ นี่ครับก็ทำการตัดเนี่ย ดูเหมือนง่ายนะครับจริงๆแล้วคุณลุงทำด้วยความชำนาญมากๆครับ ประสบการณ์กว่า30 ปีของคุณลุงเนี่ยเรียกได้ว่า ชำนาญสุดๆเลยครับ นี่นะครับเมื่อเรา
อันนี้มัน
แปะหนังเข้าไปกับพื้นล่างเสร็จแล้วนะครับคุณลุงก็จะทำการ แปะกาวนะครับเข้าไปที่ตรงขอบของตัวหนังนะครับเพื่อที่จะแปะ
แปลง
หนังที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเข้าไปข้างใต้นะครับเพื่อเก็บงานให้ละเอียดครับ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับจะต้องรอให้กาวแห้งนะครับถึงจะแปะได้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นจะแปะไม่อยู่ครับ เมื่อกาวแห้งแล้วเนี่ยคุณลุงก็จะทำการรีดขอบนะครับเข้าไปกับ พื้นด้านล่างนะครับ มันก็ทำให้เกิดความแข็งแรงของตัวหนังนะครับที่จะไม่หลุดออกมาเวลาเรานำไปใช้งานนะครับ โดยทางคุณลุงเนี่ยได้ การันตีมาเลยครับว่ากาวตัวนี้เนี่ย นอกจากขาดแล้วก็ไม่มีอะไรที่ทำให้มันพังได้แล้วครับ นี่ครับแล้วเมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็จะมาแปะกาวที่หนังหน้าครับ เราก็จะแปะวนไปแบบนี้นะครับในทุกๆด้านนะครับของหนังหน้า ทั้ง6เส้นนะครับที่ทำใน1คู่นี้ ขั้นตอนนี้ก็เช่นเคยครับต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะครับถึงจะสามารถนำมาใช้งานได้นะครับ นี่นะครับแล้วคุณลุงก็จะทากาวเข้าไปนะครับที่พื้นล่างของรองเท้านะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ติดกับหนังหน้าที่เราได้แปะกาวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ทาไปเลยครับทั้งสองข้าง และเช่นเคยครับ ในขั้นตอนนี้ก็ต้องรอให้กาวแห้งสนิทก่อนนะครับ โดยคุณลุงบอกว่าเราสามารถใช้ลมเป่าได้นะครับไม่ได้ซีเรียสเลยในขั้นตอนนี้นะครับขอแค่กาวแห้งก็พอครับ ต่อไปนะครับนี่จะเป็นพื้นล่างนะครับโดยพื้นล่างเนี่ยจะมีความ ลื่นนะครับคุณลุงจะต้องทาน้ำยาเข้าไปก่อนเพื่อทำให้มันสากนะครับในการที่จะติดน้ำยาครับติดกาวเข้าไปครับ มาถึงขั้นตอนนี้ครับคุณลุงก็จะใช้พิมพ์นะครับในการแปะกับพื้นก่อนเสร็จแล้วก็จะใช้หนังหน้านะครับมาแปะลงกับพื้นนะครับ โดยที่นี่ครับคุณลุงเขาจะแปะจากเส้นที่สั้นก่อนนะครับแล้วก็ไปแปะเส้นที่ยาวครับ
หลังยาว
เสร็จแล้วคุณลุงก็จะนำเส้นที่เหลือนะครับมา พันไขว้ไปครับ นี่ไหมครับ สวยงามครับ
กลาง
จริงๆแล้วเนี่ยมันดูเหมือนเป็นอะไรที่ง่ายนะครับแต่ก็ต้องใช้ความชำนาญที่ สูงมากๆเลยครับ เมื่อเราได้พื้นด้านบนเสร็จแล้วนะครับคุณลุงก็จะใช้กาวตัวนี้เลยครับ ในการที่จะแปะพื้นล่างนะครับกับพื้นบนเข้าหากันครับ โดยคุณลุงก็การันตีอีกแล้วนะครับว่าในขั้นตอนนี้นั้น ถ้าแปะตอนกาวที่แห้งแล้วเนี่ยรับรองเลยว่านอกจากขาดแล้วก็ไม่มีอะไรทำให้รองเท้าคู่นี้พังได้แล้วครับ เพราะว่ากาวมันเหนียวมากๆครับ นี่นะครับ ก็ต้องทากาวเข้าไปที่ทั้งสองด้านของรองเท้าเลยนะครับ เพื่อทำให้กาวเนี่ยยึดติดกันอย่างเหนียวแน่นนะครับ ถ้าเกิดเราทาด้านเดียวเนี่ยกาวก็จะไม่ได้แน่นเท่าที่ควรนะครับ ก็จะได้ประสิทธิภาพที่ลดลงไปมากเลยครับ และเมื่อกาวแห้งดีแล้วนะครับ คุณลุงก็จะทำการพื้นล่างกับพื้นบนมาแปะติดกันนะครับ นี่เลย เราก็ได้รองเท้าออกมานะครับ นี่ครับ ที่จริงเนี่ยรองเท้าที่ลุงทำวันนี้จะเป็นรองเท้าแตะนะครับ จะเป็นรองเท้าที่มีความทำง่ายที่สุดครับ คุณลุงก็ทุบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ความแข็งแรงของกาวที่ยึดติดเข้าไปนะครับ นี่คุณลุงก็ทำการแงะให้ดูเลย
มีแต่ขาดอย่างเดียว
ก็จะเป็นรองเท้าที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่างเงี้ย ก็จะไม่หลุดแล้ว นอกจากว่ามันจะขาดนะครับ แข็งแรงทนทานครับ
นี่ให้กูโดนเลย
โดนเลยโดนเลย
เอาไปนั่งคุยกันดีกว่า
คุยอยากค่อยคุยทีหลัง นี้
ก่อนอื่นเลยครับไหว้ศาลกันครับ
1 2 3เรียกความเคารพ
ตลกตลก